สีจิ้นผิงเดินทางครั้งนี้เขาไม่มีอะไรจะเสีย นะครับเพราะว่าเขาไม่ต้องเรียกว่าเขาไม่ต้องถอยจุดยืนจีนเรื่องไหนเขาก็มองว่าสันติภาพเขาจะทำได้ไม่ได้เนี่ย อย่างน้อยเขาไม่เสียอะไรแต่ถ้าเขานำไปสู่สันติภาพได้นี่ทำไมจีนจะไม่ชอบครับคืออิหร่านกับซาอุเนี่ยก็ง่ายๆก็คือสหรัฐคุยกับอิหร่านไม่รู้เรื่องสหรัฐไม่คุยกับอิหร่าน
อืม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจีนเนี่ยคุยกับอิหร่านได้เรื่องรัสเซียกับยูเครนก็เหมือนกันก็คือตะวันตกนี่เขาคุยกับรัสเซียไม่ได้จีนเป็นคนเดียวที่ยังคุยกับรัสเซียได้
ค่ะ
นะครับแล้วจีนก็
อืม
คุยกับยูเครนได้ตอนนี้จีนบอกว่าจีนมีแผนสันติภาพ แล้วตอนนี้คนหนึ่งที่บอกว่า รับฟังก็คือรัสเซียพูดแล้วว่าจะรับฟังแผนสันติภาพ นะครับเดี๋ยวก็ไปฟังต่อยูเครนจะรับฟังไหมแต่ตะวันตกเขาบอกเขาไม่ฟังจีนเนี่ยมีสิ่งที่รัสเซียไม่มี
อืม
แล้วก็รัสเซียเนี่ยก็มีสิ่งที่จีนไม่มี
อืม
จีนเนี่ยพลังงานไม่พอคน 1,400 ล้านคนรัสเซียให้พลังงานจีนได้ใช่ไหมครับ
อือฮึ
รัสเซียบอกว่าไม่มีข้าวของเลยเพราะว่าตะวันตกคว่ำบาตรจีนให้ข้าวของให้เงินรัสเซียได้ ใช่ไหมคือสองคนเนี่ยเขาเกื้อหนุนซึ่งกันและกัน
อืม
เขาอยู่กันได้
อืม
นะครับถึงแม้ว่าตะวันตกไม่คบสงครามยูเครนนี่ก็เตือนจีน นะครับว่าสงครามนี่มันไม่ได้ง่ายเหมือนที่ใครคิดนะครับ แล้วมันก็มีอะไรที่ผิดพลาดได้เยอะมากไม่หมูเลยนะ มันไม่ได้ว่านั่งอยู่บนโซฟาแล้วก็คิดฝันไปเองนะครับว่า3วันยึดเคียฟได้ทีวีไต้หวันเนี่ย
อืม ค่ะ
เขาก็พูดกันทุกวันเลยนะครับว่าเราเนี่ยจะมีสงครามแบบยูเครนไม่ได้ นะครับเราจะไปกระตุกหนวดมังกรนะครับจนให้จีนบุกแบบที่ยูเครนไปกระตุก
อ๋อ
หนวดของหมีขาวเนี่ยไม่ได้นะครับ
รัสเซีย อืม อาจารย์มองว่านับจากนี้ scenario ที่จะเกิดขึ้นเป็นไปได้รูปแบบไหนบ้างคะ
3ความเป็นไปได้นะครับเมื่อกี้ผมบอกแล้วไงเขาไม่มีอะไรเสียสีจิ้นผิงเข้าไปเนี่ยเขาต้องคิดว่าเขาไม่เสียอะไร
อืม อืม
ใช่ไหมครับก็คืออันดับแรกก็คือเหมือนเดิมใช่ไหมซึ่งตอนนี้ก็คือเหมือนเดิมใช่ไหมครับเราบอกว่าตอนนี้เนี่ยก็คือจุดยืนจีนก็เหมือนเดิมนะครับรัสเซียก็ไม่ได้เลิกจากยูเครนนะครับแล้วก็รักกันในทางเศรษฐกิจนะครับ
ค่ะ อืม
อันนี้ก็แล้วตะวันตกก็ไม่ทำอะไรจีนมากขึ้นก็ไม่ได้2ใช่ไหมก็คือสุดท้ายมันนำไปสู่สันติภาพ นะครับก็คือสุดท้ายเนี่ยเขาก็อย่างน้อยวันเขาก็คุยกันเขาต้องแลกเปลี่ยนกันนะครับฉากทัศน์ที่3เนี่ยซึ่งผมคิดว่าไม่เกิดขึ้น
อืม อืม
แน่นอนนะครับ แล้วก็ตัดออกไปได้เลยเนี่ยคืออะไรครับ ก็คือฉากทัศน์ที่บอกว่า จีนจะร่วมรบกับรัสเซีย
อืม
ใช่ไหมหรือว่าจะส่งอาวุธให้รัสเซีย หรือว่าจะสนับสนุนรัสเซียผมว่าอันนี้ไม่เกิดขึ้นหรอก
อาจารย์อยากฝากอะไรให้กับผู้ลงทุนหรือว่านักธุรกิจที่ก็ต้องยอมรับว่าอาจจะได้ผลกระทบ
ผมว่ามันผันผวนมาก แล้วก็มันผันผวนอันเนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์สามเส้าเวลาที่จีนดีกับสหรัฐจีนก็ห่างหน่อยจากรัสเซียนะครับ เวลาที่จีนเริ่มไม่พอใจสหรัฐจีนก็จะไปใกล้กับรัสเซียกระตุกต่อมพญาอินทรีนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นความสัมพันธ์แบบนี้เราเริ่มเห็นว่ามันเกิดโลกเนี่ยมันแบ่งเป็นฝักเป็นฝ่ายละเป็นบล็อกแล้ว
อืม
เราไม่อยากเห็นมันนะทุกคนก็บอกไม่อยากเห็นมันแต่ว่ามันเป็นข้อเท็จจริงนายกญี่ปุ่นไปเยือนอินเดีย
อืม
นะครับนายกญี่ปุ่น ไปต่อที่ยูเครน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราบอกว่า
อืม
เราเริ่มเห็นนะครับการแบ่งขั้วแบ่งฝ่ายนะครับ มากขึ้นในโลกเรื่องของยูเครนเนี่ย ก็ยังเบาใจไม่ได้ว่าจะจบง่าย